มาเบิ่งกันว่าห้องพักเกสต์เฮาส์ของเมืองญี่ปุ่นคืนละ 5,000 บาทเงินไทยครับ มีสามห้องนอนครับผม ว่ามันสิกว้างส่ำใด 5,000 บาทเนาะครับ เป็นเกสต์เฮาส์ เป็นเกสต์เฮาส์ เปิดประตูเข้าไปก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้นะครับ กลับกล้อง มื้อนี้สิกลับ ลูกๆ พากันเฮ็ดกับข้าว <laughs> ซื้ออาหารมาไว้เยอะ จักสิหมดบ่หมด เปิดเข้ามาแล้วก็สิเป็นบันไดขึ้นไปนี่นะครับ ชั้นที่ 2 กำลังเก็บของกลับบ้าน อาจสิวุ่นวายนิดนึงเช้านี้ เปิดเข้ามาก็มีห้องนอน มีที่นอน มีแอร์ มีไฟ ก็บ่กว้าง แต่ก็บ่แคบ ก็โอเคอะครับ ถือว่าโอเค มาห้องโถงใหญ่นี่ก็สิกว้างเติบหนึ่ง มีที่นอนใหญ่ แล้วก็มีหม่องนั่งเล่นนั่งหยัง พากันกินข้าวกินน้ำก็เฮ็ดกินในนี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นมีเครื่องครัว มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ มีอุปกรณ์ครัวครบเบิดนะครับ อันนี้เป็นเกสต์เฮาส์เนาะครับเนาะ ลงไปเบิ่งชั้นล่างว่ามีหยังบ้าง <laughs> ความครบครัน เก็บกระเป๋าเตรียมกลับบ้านครับ อาจสิหก <laughs> ห้องอาบน้ำก็มีอ่างอาบน้ำ มีเครื่องซักผ้า อุปกรณ์ครัว <laughs> โทรศัพท์ใครวางไว้บนนี้จะร่วงวะนี่ ห้องน้ำส่ำมีเทิงเครื่องครับ ห้องน้ำ <laughs> เข้าแล้วเนาะ ส่ำมีเทิงเครื่องนะครับ ก็ถือว่าบ่แคบแล้วก็บ่กว้าง มันก็ทัดรัดดีครับ แต่ครบครันอยู่ดอก อ่างล้างหน้า คนละห้องกันเด้อ <laughs> เพิ่นแยกส่วนออกหมด มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ อาหารซื้อมาหลายจักสิกินหมดบ่หมด <laughs> พ่อครัวกับลูกชายน่ะบริการพ่อกับแม่อยู่นี่ <laughs> มาห้องนี่ก็มีที่นอนสองที่ <laughs> กำลังเก็บของกลับบ้าน อาจจะดูรกไปนะ เพราะต้องออกเช้านี้ 10 โมงเช้าเนาะ ก็มีส่ำนี้ครับ ภาพรวมหม่องพักก็ได้ ก็มีตู้เสื้อผงเสื้อผ้าให้ มีของใช้ของบริการอยู่ข้างในให้ครบครันนะครับ
เรียกว่าของโน้ตบุ๊กพี่อย่าลืมเด้อ เอามาฮอดแล้วเอากลับบ่ได้เด้
กระเป๋าโน้ตบุ๊กหนูจะเอากลับไป
อืม
ผู้ใดสิมาญี่ปุ่นก็อย่าลืมอย่างหนึ่งเด้อครับหัวใจสำคัญ
เดี๋ยว สายชาร์จอีกสองเส้นนะอย่าลืม
ถ้าพวกเครื่องเสียงอะแปลงต้องแปลงค่าไฟเด้อครับเพราะว่าค่าไฟคนละค่ากันกับบ้านเราเด้อ
แล้วก็ที่จริงอะ เงินทอง ที่เอากระเป๋ากล้อง ที่เอาของกระเป๋ากล้องมาใส่ แฟบแฟบไอ้ เสื้อผ้าไหม
รองเท้าแตะแบบนี้เพิ่นก็สิมีให้บริการมีบริการให้ครับใส่ภายในบ้านนี่บ่แม่นใส่นอกบ้านเด้เพิ่นสิมีรองเท้าแตะ ให้ ใส่นอกบ้านอาจสิมีคู่หนึ่งมั้งตรง นอกบ้านก็สิมีคู่นี่แหละครับ นอกนั้นก็สิเป็นรองเท้า แตะ อ๋อนอกบ้านก็ได้ในบ้านก็ได้ลักษณะนี้ครับเป็นรองเท้าแตะเนาะครับเนาะเพิ่นมีบริการ ครับ ภาพรวมก็มีส่ำนี้แหละครับ คืนละ5 บาท 5,000 บาท เงินไทยบ้านเรา ออกจากหน้าเกตเฮามานี่ก็บ่ไกลก็เป็นสถานีรถไฟของโตบุเนาะครับเนาะ พู้นล่ะครับสถานีรถไฟโตบุก็ได้ รถกำลังจะออกมา สะดวกสบายครับระบบขนส่งรางครับ
กระเป๋าละ อีก3 โล หรือถึงว่าไงถ้าสมมุติว่านั่นเราเอากระเป๋าอีกใบหนึ่งก็ได้ถ้าแม่อยากมีอยากได้อิหยังอีก
เดี๋ยว เดี๋ยว ว่าแม่ว่าอยากได้หยัง
ค่าใช้จ่ายบ่แพงกับตั๋วนี่แหละครับ
แต่ว่ามันสิหาบพะรุงพะรังเดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นเดี๋ยวไปซื้อกระเป๋าอีกใบหนึ่ง
ไปรถทัวร์รถไฟ
เอาง่ายใช่ไหม
2,000กว่าบาทมีไหม
รถเมล์ประจำทาง
มี
เออจั่งซี้
ได้เบิดครับ
กระเป๋า 3,000 มี
ตั๋วใบเดียวนี่ล่ะ <laughs>
2,000กว่าบาท
3,000แบบนี้เลยลีซื้อให้เดี๋ยวลีซื้อให้
อืม จะได้เอาซุ้มกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยลงอืม
เราก็เอากระเป๋าน้อยยัดลงเบิดเราจะได้ถือแค่กระเป๋าขึ้นเครื่อง
ถูก
ใช่
หรือถึง บ่เป็นหยังดอกเรา ไปแวะสาขาอื่นไหมเพื่อสาขาอื่นมันมีขนมหลายกว่านี้
อืมแล้วแต่
เราบ่ต้องไปสาขาเก่า
เองมีเงินซื้อแล้วแม่มันไปหมดงบแล้วนะ เพราะว่ามันต้องจ่ายค่าบ้าน
ส่ำนี้เนาะครับ
เดี๋ยวรีดเอาบัตรเครดิตก็ได้เดี๋ยวเงินเดือนรีดออกรีโอนมาจ่ายบัตรเครดิต
บ๊ายบาย